สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ เช้านี้นะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าใครนะคะ ส่งอะไรมาให้ป้าอรนะคะ นี่นะคะ เป็นกิ่งฝรั่งนะคะ มาถึงแล้ว ไม่รู้กี่กิ่งนะคะ เดี๋ยวป้าอรจะไปนับอยู่ที่นานะคะ ของก็ได้มาถึงแล้วนะคะ คุณ เอฟ ซี มาถึงเมื่อเมื่อวานนี้นะคะป้าอรก็ไม่ได้ถ่ายคลิปให้เห็นเนาะ ตอนนี้ป้าอรก็จะเอาออกไปนานะคะ ก็ คงจะได้ปลูกวันนี้นะคะนี่ค่ะ คงจะหาคนช่วยนะคะ ช่วยปลูก ป้าอรก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ส่งมาให้ป้าอรนะคะ เดี๋ยวไปถึงนาเดี๋ยวป้าอรจะนับดูอีกรอบนึงนะคะ ของได้มาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้ค่ะ ลากขาวเลยนะคะ คุณ เอฟ ซี ก็ขอบคุณจากใจจริงๆนะคะ ก็ขอให้ท่านนะคะ สุขภาพแข็งแรง ทำธุรกิจอะไรก็ขอให้เฮงๆร่ำๆรวยๆนะคะ ป้าอรก็จะเอาไปนาแล้วนะคะ จะยกใส่รถปูผ่องนะคะ รถสามล้อ จะนับดูอีกรอบนึงก็โน่นละค่ะคุณ เอฟ ซี ถึงนานะคะป้าอรถึงจะนับนะคะ เตรียมเพื่อที่จะเอาไปนานะคะ วันนี้ก็เจ็ดโมงกว่าแล้วนะคะ ป้าอรก็เตรียมเพื่อที่จะไปนาแล้ว เดี๋ยวป้าอรจะไปเอาสามล้อมายกใส่ก่อนนะคะ คุณ เอฟ ซี ก็ขอบคุณคุณ เอฟ ซี นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะคะ ป้าอรก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ